สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาพบกับสูตรหลักร้อยบนนะคะ เป็นสูตรที่1นะ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ มาดูวิธีการทำสูตรหลักร้อยนะคะ สูตรที่1เลยนะคะ สูตรที่1กัน ก็สูตรนะคะ เราจะใช้หลักแสนนะคะ คูณด้วย3หรือว่าหลักแสนนี่บวกกันถึง3ครั้งนะคะ เราก็จะใช้คูณแทนนะคะ จะได้ย่นให้มันสั้นขึ้นนะคะ เราใช้แสนคูณ3นะคะ แล้วบวกหลักร้อยบน บวกหลักร้อยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่1นะคะ หลักหน่วยครั้งที่1ก็เอาคูณ3นะคะ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่2คูณ3แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่2นะคะ คูณ3แล้วก็บวกกับ3นะคะ คงที่นะคะ3คงที่นะ เรามีค่าเท่ากับ x นะคะ แล้วก็บวก2คงที่ แล้วก็บวก1คงที่ เราจะได้หลักร้อยบนทั้งหมดในสูตรนี้นะคะ3ตัวนะ3ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาทำงวดแรกกันก่อนนะคะ ที่สูตรเริ่มเข้า แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาดูผลเลยนะ แล้วเราก็ไปทำงวดสุดท้ายเลยนะคะ แล้วใครอยากลองคิดก็เอาไปคิดเองนะคะลองมาดูงวดแรกที่สูตรเริ่มเข้าเลยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูถึง2สูตร แล้วก็เปรียบเทียบกันเลยนะคะ ว่าได้ตัวเด่นอะไรเนาะหลักแสนนะคะก็คือเลข8นะ คูณกับ3 3 8ก็24นะคะ ใส่4ไว้ เดี๋ยวพอรู้สูตรแล้วอาจารย์จะเบิ้ลขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าอันนี้มันไกลแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะประมาณนี้แล้วกันนะ เห็นชัดขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะหลักแสนเลข8นะคะ คูณกับ3คงที่3 8ก็24บวกร้อยบนเลข5 บวกร้อยครั้งที่1เลข2นะคะ แล้วก็บวกกับหน่วยครั้งที่1เลข0ก็คูณกัน3ครั้ง0คูณ3ก็ได้0นะคะ แล้วก็บวกกับนะคะ ร้อยครั้งที่2เลข8นะคูณกัน3ครั้ง คูณ3นะคะหมายถึงว่าบวกกัน3ครั้งเราก็เปลี่ยนจากบวกมาเป็นคูณเพื่อให้โจทย์มันสั้นเข้ามานะคะ8 3 24แล้วเราก็บวกกับ8คือหน่วยครั้งที่2นะคะเลข8เนี่ยแล้วก็คูณกับ3คงที่อีกนะคะ3 8ก็เป็น24นะแล้วบวกกับ3คงที่อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวคูณนะหมายว่าคูณกันบวกกัน3ครั้งนะคะก็เอามาคูณ3 8 3ก็เป็น24นะคะเดี๋ยวเราลองมาบวกผลที่อยู่ในวงเล็บนะคะมี4นะคะบวกกับ5ตัวนี้นะได้9 9ก็บวกกับ2เป็น11ใช่ไหมคะ11ตัวนี้ก็ข้ามไปเลยนะคะเป็น0บวกกับ4ก็เป็น5พอเป็น5ปุ๊บมาบวกกับอีก4ตัวนี้ก็เป็น9แล้วเอา9บวกกับ3คงที่ตัวนี้นะคะก็เป็น12แล้วก็ใส่เลข2ไว้นะคะแล้ว2บวก2ก็เป็น4แล้วเอา4บวก1ก็เป็น5นะคะหวยออก4 2 2ใช่ไหมคะก็เข้า4หลักร้อยนะคะเนี่ยนะคะทำแบบนี้นะคะอาจารย์ทำมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องคิดหรอกเนาะมาดูตรงวิธีการทำตรงนี้เลยว่าผลที่มันได้คือ งวดที่2นะคะ ผลก็ได้เลข2 4 5เหมือนกันนะคะได้2 4 5เหมือนกันหวยก็ออก2 7 0นะคะก็เข้า2นะหลักร้อย งวดที่3นะคะ ก็ได้4 6 7นะคะเป็นหลักร้อยนะ4 6 7หวยออก7 8 7นะคะ7 8 7ก็เข้านะ งวดที่4นะคะได้2 4 5นะคะหวยก็ออก2 7 2นะก็เข้า2หลักร้อย พอดูงวดที่5ต่อเลยนะคะ งวดที่5ได้5 7 8นะคะ หวยก็ออก5 7 9นะคะ5 7 8ห่างกันแต้มเดียวนะคะออกเป็น5 7 9เข้า5หลักร้อยนะคะหลักอื่นไม่ต้องไปดูนะคะ ดูแค่หลักร้อยอย่างเดียวไปดูงวดที่6เลยค่ะ งวดที่6ได้6 8 9นะคะ หวยออก9 7 2นะคะก็เข้า9หลักร้อย ต่อมานะคะเป็นงวดที่7งวดที่7นะคะได้6 8 9เหมือนกันนะคะหวยก็ออก8 6 1นะคะก็เข้า8หลักร้อยนะ สี ส้มๆนี่นะคะต่อมาเป็นงวดที่8นะก็กลับมาได้2 4 5อีกนะคะ2 4 5หวยออก5 1 7นะคะก็เข้า5หลักร้อยนะ ต่อมางวดที่9นะคะ ได้790หวยก็ออก7 2 5นะคะ7 2 5แล้วมางวดที่10นะคะ งวดที่แล้วนะคะก็ได้2 4 5นะคะ2 4 5ก็ไว้ออก2 6 1นะคะ2 6 1ก็เข้า2หลักร้อย นะคะมาดูงวดที่11นะคะที่เราจะใช้ ในวันที่16สิงหาคมนี้นะคะก็ลองทำดูนะคะเราก็จะใช้ หลักแสนนะคะตัวแรก คือเลข9ใช่ไหมคะคูณกับ3 3 9ก็27นะคะใส่7ไว้แล้วตัวนี้ก็คือบวกกับ ร้อยบนนะคะเลข2ตัวนี้ก็ร้อยครั้งที่1นะคะเลข1แล้วก็ บวกกับหน่วยครั้งที่1เลข3นะคะ บวกกันนะคะแล้วเลข3นี้เราก็เอาคูณกับ3นะคะเป็น9นะ คูณในวงเล็บนะคะ3 3 9แล้วเราก็มาบวกกับ ร้อยครั้งที่2นะคะ กับเลข3อีกนะคะคูณกับ3นะคะ3 3ก็เลข9อีกนะคะทำวงเล็บปิดไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็มาบวกกับ หน่วยครั้งที่2เลข7นะคะ เอา7คูณ3ได้21นะคะ3 7 21แล้วเราก็ บวกกับ3ตัวนี้นะคะสีเหลืองๆเป็น3คงที่นะคะ ลองบวกดูเนาะบวกในวงเล็บนะคะที่เราจัดการคูณไว้เรียบร้อยแล้วก็7บวกกับ2เป็น9 9บวกกับ1เป็น10นะคะหมดไปเราก็เอา9กับ9บวกกันก็เป็น18 18บวกกับ1ก็เป็น19 19บวกกับ3ก็เป็น22ใช่ไหมคะก็ได้2 4 5นะคะ สูตรนี้ได้2 4 5นะคะ3ตัวนี้นะ มันก็ตรงกับเลข หวยสูตรหวยร้อยมาลัยเราเนี่ยนะคะได้ที่ได้ตัวเด่น5กับ6นะคะก็มันจะมาชนเลข5ตัวนี้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูหลักร้อยของมันเองอันนั้นเป็นตัวเด่นนะคะมาดูหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆอาจารย์วางไว้ใกล้ๆกันเลยจะได้ทำง่ายๆนะ ตรงนี้นะคะ เป็นหลักร้อยสูตรที่2เนาะ ประจำงวดวันที่16สิงหาคม2564นี้นะคะ เด่นร้อยบนสูตรที่2อาจารย์เขียนไว้อย่างนี้นะคะเราจะใช้ร้อยบนอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าของเราเองนะคะงวดที่แล้วก็ใช้อยู่แต่ว่ามันมีวิธีการ บวกเดี๋ยวจะงงนะคะบวกได้2อย่างเราใช้ร้อยบนบวกกับ10บนแล้วก็หน่วยบวกกับหน่วยบนนะคะมีค่าเท่ากับ x นะ อันนี้เราเอา บวก8บวก8บวก8ก็ได้นะคะหรือว่าใครจะเป็นบวกตัวแดงๆนี้นะคะคือบวก4บวก2บวก2ก็ได้นะคะ บวก บวกแบบนี้นะคะ จะได้ผลตัวเลขเหมือนกันนะ ดูงวดแรกที่สูตรเริ่มเข้าเลยนะคะ งวดที่1อันนี้ทำง่ายเนาะ อันเมื่อกี้ทำยากหน่อย ถ้าบวกไม่ใช้วิธีการคูณเข้ามาช่วยนะ บวก2ไม้บรรทัดเลยนะคะ ถ้าใช้คูณมันก็จะทำให้สั้นเข้ามาเนาะ แต่ว่าเราก็ทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็บวกกัน อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ ลองทำดูเนาะร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยบน ร้อยบนก็ได้เลข6นะคะ งวดแรกนะ บวก10บนเลข0บวกหน่วยบนเลข3นะคะ นี่บวกกันได้9แล้วก็9ก็บวกกับ8เป็น17นะคะ ใส่7ไว้7ก็บวกกับ8เป็น15นะคะ ใส่5ไว้ แล้วก็5บวกกับ8ก็เป็น13นะคะ ก็ใส่3ไว้ หรือถ้าเราจะบวกแบบ9บวก4นะคะ ก็จะได้10 9บวก4ก็เป็น13ใช่ไหมคะ แล้วเอา3บวก2ก็จะได้5แล้ว5บวก2ก็จะได้เลข7อย่างนี้นะคะ จะกลับกันนะคะ แต่ก็จะได้เลขเดียวกัน จะจำง่ายๆก็คือบวก8บวก8บวก8อย่างนี้ก็ได้นะคะ ผลเหมือนกันนะ แล้วมาดูนะคะ งวดแรกหวยออก หลักร้อย หลักร้อยได้เลข5นะคะ แต่ออก538นะคะ หวยออก538ก็ได้5หลักร้อย งวดที่2นะคะ ก็หวยออก4 2 2นะคะ ก็ได้4นะคะ หลักร้อยนะ ตัวเด่นหลักร้อยของงวดที่3ก็ได้8 6 4 2นะคะ4ตัวนี้หวยก็ออก270นะคะ ก็เข้า2หลักร้อยนะคะ อันนี้ตัวเด่นหลักร้อย9 7 5 3นะคะ งวดที่4หวยออก7 8 7นะ ก็เข้านะคะ งวดที่5เด่นได้2086นะคะ ก็ออก272นะคะเข้า2หลักร้อยนะคะ งวดที่6นะคะ ก็ได้1975นะคะหวยก็ออก579นะ ออกตรงนี้เลยนะ ออกย้อนกลับเป็นว่า579ออกเลขคี่เยอะเลยนะหวย ช่วงปี2564นี้เนาะสังเกตดูทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะคี่เยอะกว่าเลขคู่579นะคะ ก็เข้า5หลักร้อย งวดที่7นะคะ ได้1975เหมือนกันเนาะก็972นะคะหวยที่ออกก็เข้า9นะคะ แล้วมางวดที่8นะคะ บวกกันมาก็ได้8 6 4 2เนาะ เป็นเลขลดหลั่นลงมานะคะหวยออก861นะคะ ก็เข้า8หลักร้อยนะ มีหลัก10ด้วยแต่ไม่ต้องดูนะคะ ดูแต่หลักร้อยอย่างเดียว มาดูงวดที่9เลยค่ะ งวดที่ 9 บวกกันได้ 5 3 1 9 เนาะ หวยก็ออก 5 1 7 นะคะ ก็เข้า 5 หลักร้อยตัวนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูงวดที่ 10 นะคะ งวดที่ 10 ได้ตัวเด่นหลักร้อยคือเลข 3197 นะคะ หวยก็ออก 725 นะคะ แล้วเราก็มาดูงวดที่ 11 ต่อเลยนะคะ ได้ 4208 นะคะ เป็นตัวเด่นหวยออกงวดที่แล้วนะคะ 261 นะ 261 เห็นไหมเห็นคร่าวๆตรงนี้ไหมเลข 0 กับเลข 8 มันไปชนกับอีกสูตรหนึ่งแล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งที่เดินทั้งหมด 30 กว่างวด 2 สูตรมาเจอกันมาชนที่ตัวนี้เลยนะคะ 0 กับ 8 อาจารย์ก็ทิ้งสูตรนี้ไปเลย และอันนี้มันเดินมาแค่ 10 กว่างวดเองนะ 11 12 งวด อันนั้นเดินดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูงวดที่เราจะใช้กันก่อนนะคะ งวดที่เราจะใช้กันนี้นะคะ หลักร้อยบนนะคะ ก็เลข 2 ใช่ไหมคะ บวกกับ 10 บนเลข 6 นะคะ แล้วก็บวกกับหน่วยบนนะคะ ก็คือเหมือนเอารางวัลที่ 1 นะคะเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะ 3 ตัวเนี่ยมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ 9 ใช่ไหมคะ 9 อันนี้คือบวก 8 คงที่ใช่ไหมคะ ก็ได้ 7 17 นะคะ ก็ใส่เลข 7 แล้วก็ 7 กับบวกกับ 8 ก็เป็น 15 แล้วก็เอา 5 บวกกับ 8 ก็เป็น 13 นะคะเนี่ยจะได้แบบนี้นะคะ 9 7 5 3 ถ้าบวกกับ 4 ก็ 9 บวก 4 ก็ได้ 3 นะคะ ได้ 13 ก็ใส่ 3 3 บวก 2 ก็เป็น 5 5 บวก 2 ก็เป็น 7 แบบนี้นะคะ จะได้ 9 7 5 3 นี่แหละค่ะ เป็นหลักร้อย แล้วเราก็เอามา อาจารย์จะขยายออกมานะคะ ไม่ต้องขยายก็ได้เนาะเราไม่ต้องดูสูตรแล้วเรามาดูตรงตัวที่ชนกันเลยเนาะ ตรงงวดแรกนะคะที่ชนกันที่เลข 2 กับเลข 4 นะคะ ชนกัน 2 ตัว หวยก็ออกนะคะ 422 นะคะ ทางฝั่งนี้นะ อันนี้คือ อีกสูตรหนึ่งที่ทำได้ทางขวามือนะคะ อาจารย์ก็ลอกมาไว้ตรงนี้นะคะ เป็นเด่นร้อยบนนะคะ เด่นร้อยบนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เป็นสูตรผลที่ได้ของสูตรนะคะ แล้วก็เอา2สูตรนี้มาชนกันก็ได้ตรงสีเหลืองๆนี้นะคะ คราวนี้มาดูสีเหลืองๆนี่เลยนะ ชน2ตัวนะคะ ตรงนี้2กับ4ก็ออก422 อันนี้ก็ชน2กับ4เหมือนกันออก270นะคะอันนี้ชน7ไหมคะชนตัวเดียว ถ้าชน2ตัวอาจารย์ก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะมาช่วยให้มันเหลือตัวเดียวแบบนี้นะคะ แต่อันนี้มันผ่านไปแล้วเนาะเราดูไว้เฉยๆว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้มันชนแค่ตัวเดียวก็คือเลข7ก็ออก787นะคะอันนี้ก็ชนตัวเดียวเลข2นะคะก็ออก272อันนี้ชน5กับ7นะคะก็เข้ามาตัว5นะถึงจะมา7ด้วยเนาะ5 7 9เลยเนาะอันนี้เอาแค่หลักร้อยนะคะก็เข้า5นะอันนี้ก็ชนตัวเดียวนะคะ ชนตัวเดียวก็ได้972อันนี้ก็เหมือนกันนะคะชน2ตัว ชน2ตัวนะคะเนี่ยแล้วก็เอาออก861นะคะก็เข้าเลข8อันนี้ก็ชนตัวเดียวเลข5นะคะออก517แล้วมางวดนี้นะคะ ชนที่7กับ9นะคะชน2ตัวนะคะเนี่ยตรงนี้มี9กับ7อันนี้ก็มี7กับ9ตรงนี้นะคะชน7กับ9ก็หวยก็ออก725นะคะแล้วงวดที่ผ่านมานะคะที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อเย็นเมื่อวานเมื่อตอนเย็นนะคะ บ่ายๆช่วงบ่ายๆนะคะที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าอาจารย์ได้2กับ4เมื่องวดที่แล้วแต่มันจะมีอีกสูตรหนึ่งมาทำให้เหลือแค่2ตัวเดียวอาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ชอบแค่2ตัวเดียวนะคะ แล้วพอดีงวดนี้โชคดีที่ว่ามันได้แค่ตัวเดียวเห็นไหมคะได้ตัวเดียวก็เลยไม่ต้องไปทำอีกสูตรหนึ่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ งวดนี้นะคะทางนี้ได้2 4 5อันนี้ได้9 7 5 3นะคะ ชนเลข5แค่ตัวเดียวเนาะ หวังว่างวดนี้ ไม่ทราบเหมือนกันเนาะงวดที่แล้วมาทั้งหมดเลย3ตัวเลยทั้งร้อยหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ เราก็จะใช้สูตรเดิมเนาะมาทำถ้าเราเอาสูตรอื่นมาถึงมันจะเดินปลา110หน่วยเราก็กลัวมันจะหลุดเราใช้สูตรเก่าที่ ทำไปที่มันได้261เมื่องวดที่ผ่านมานี้เนาะเดี๋ยวเราได้ตัวแรกแล้วนะคะเป็นหลักร้อย อาจารย์หมายเหตุไว้ให้ดูนะคะตรงปากกาสีแดงๆนี้นะคะว่า หมายเหตุนะคะถ้าเหลือ2ตัวหมายความว่าเหลืออย่างนี้นะคะเหลือ2กับ4แบบนี้นะก็จะเอาสูตรที่3นะคะ จะเอาสูตรที่3มีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เข้ามาช่วยให้เหลือแค่ตัวเดียวนะคะสูตรที่3ก็เดินดีมากๆเลยเนี่ยอาจารย์ก็ทำไว้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูตรง อันนี้นะคะ อันนี้งวดที่แล้วเนาะวันที่1สิงหานะคะเนี่ยมี58023นะคะอันนี้คือสูตรที่3ที่จะมาช่วยอันนี้2สูตรที่เราทำที่อาจารย์ทำไว้นะ มันจะชนเห็นไหมคะ4208กับ245ไม่ต้องดูสูตรบนนะคะดูแค่2สูตรมันจะชน2กับ4ใช่ไหมคะ ชน2กับ4ปุ๊บพอดีอาจารย์ไปเจอสูตรตัวนี้นะคะสูตรตัวนี้ ซึ่งเป็นสูตรที่ คู่กันนะคะมาทั้งหมด32งวดชนกันทั้ง2สูตรอีก2สูตรนะมันจะชนที่8กับ0นะคะ มันชนกันที่8กับ0แล้วอีกสูตรนั้นนะมันหลุดไปนะนี่อันนี้มี2อยู่ด้วยเห็นไหมคะแต่ อันสูตรที่มา32งวดเหมือนกันเนี่ยไม่มีเลข2นะคะทำให้หวยนั้นหลุดไปที่อาจารย์จับให้เป็น8กับ0มันมี8กับ0เหมือนกันแต่มันไม่มีเลข2สูตรนั้นหลุดนะคะ และสูตรนี้มันเป็นสูตรเพิ่งมาแค่11 12งวดอาจารย์ก็เลยไม่เอามาใช้สูตรนี้แทนเพราะเห็นว่ามันเดินดีดูอยู่แถวๆนี้นะคะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ทำก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ขีดทิ้งไปแล้วนะคะนี่ เดินดีมากๆเลยนะคะนี่24แล้วนะคะนี่จาก เนี่ยตอนแรกนะคะเนี่ยสูตรหลักร้อยเห็นไหมคะวันที่1สิงหาเป็นสูตรหลักร้อยนะคะเนี่ยเดินดีมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ตัวชนก็ชน2ตัวก็มี3ตัวก็มีบางงวดก็ชน4ตัว2ตัวแล้วก็มาดูตรงนี้นะคะนี่ ตรง25 26 27 28 29 30จนถึง31เนี่ยนะคะเห็นไหมคะชนแค่2ตัวก็คือ0กับ8สูตรนี้เข้าแต่สูตรนี้มันหลุดไปเห็นไหมคะทำให้เราไม่ถูกเลย0กับ8นี้ไม่มาเลยเห็นไหมคะ สูตรก็ทำมายากเย็นยังไม่เข้าเลยนะ มาเข้าเอาสูตรแค่เพิ่งจะเดินมาแค่10กว่างวดนี่เองเนาะ ก็เลยต้องพักสูตรนั้นไว้ก่อนนะมาดูสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ แล้วคดีว่าสูตรนี้ก็ ที่มันคู่ของงวดที่แล้วก็ทำมาก็ยังมีเลข5ติดมาด้วยนะคะเนี่ยได้81356นะคะ81356มาดูกับที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ9753แล้วก็245สรุปก็ชนที่เลข5นะคะตัวนี้ เลข5เนาะ ขอให้มาแล้วก็สวยซะด้วยจีเนาะเลข5อันนี้ก็เป็นเลข2นะคะงวดที่แล้ว เลข2นี้ก็ออกที่2 6 1นะคะใส่ก่อนอันนี้ตรงนี้ก็เลข5ตรงนี้ก็คือรอผลใช่ไหมคะ3สูตร3สูตรก็ยัง จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่ามันชนแค่2ตัวอยู่แล้วอาจารย์เทียบให้ดูเฉยๆนะคะว่าสูตรนี้ก็ยังมีเลข5ด้วยถ้าหากคราวหน้าสูตรนี้ หรือสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดไปจะมีสูตรไหนที่ยังเหลือที่ยังเข้าอยู่ก็จะเอาไว้ทำต่อไปอีกนะคะ อาจารย์ฝากหลักร้อยไว้เลยนะคะได้เลข5นะคะตัวเดียว นะได้เลข5เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าในสูตร เอาหลัก10หรือหลักหน่วยดีก็เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปทีละสูตรนะแล้ว สัก2คลิปเนาะเราค่อยสรุปกัน อาจารย์ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ